สวัสดีครับเว็บไซต์คลองด่านคาทอย ดอท คอม ครับผมวันนี้เราจะรีวิว Bmw เอ็กซ์ เจ็ด เลย นี่ ซีรีส์เจ็ด สวยๆเลยครับผม ตัวนี้จะไม่ใช่สีพลาสติกปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ สีอบทำเหมือนรถจริงเลย มองใกล้ๆเนี่ย ของจริงจะเป็นสีมุกเหมือนแบบรถเก๋งสวยๆเลย ตอนนี้ที่ร้านตัวนี้จะมีสีขาวกับสีเทานะครับ ปกติมันจะมีแดง ขาวมุก แล้วก็เทาบอลเทาอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าเหมือนเมื่อสักครู่เลย จะมีไฟเนี่ยติดตลอดนะครับ แต่ไฟนี่เปิดปิดได้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้กระพริบกระพริบเอ่อตอนที่มีเสียงนะครับผม อ่า ดูล้อยังเงาอ่ะ ประตูนี้ปิดได้นะครับผม เปิดปิดได้ อ่า ท้าย ด้านใน เรามาแนะนำก่อนนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทรถนะครับ นี่เป็นสวิตช์เกียร์ใช้คู่กับคันเร่งนะครับ ขับได้จริงนะครับ ส่วนสีแดงเป็นปุ่มเปิดปิดไฟอย่างที่แจ้งเลยนะครับ เปิดปิดไฟนะครับ ส่วนสีเขียวเป็นระบบโยกเหมือนวิดีโอขั้นต้นเลย จะเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนี้นะครับผม ส่วนพวงมาลัยก็แตรเพลงปกติเลย และตรงนี้เป็นแผงเสียงนะครับ เล่น ยู เอส บี ได้มีเพลงในตัว เพิ่มเสียงลดเสียงได้ และต่อบลูทูธได้ อ่า
Music mode. Another sunrise.
เอาเป็น เป็น เป็นอย่างนี้ดีกว่า กลัวโดนลิขสิทธิ์ อ่า ตัวนี้ สองมอเตอร์นะครับ เป็นเครื่อง สิบสอง โวลต์นะครับ มีรีโมทให้ขับเองก็ได้ และใช้โทรศัพท์บังคับได้โดยการโหลดแอปตรงนี้นะครับผม อันนี้นี่คือรีโมทนะครับผม อันนี้คือที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์นะครับ เบาะสวยมาก งานโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ